ขอถวายความนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรุณสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศล จงเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังด้วยกันทุกทั่วหน้าทุกท่านทุกคน ในโอกาสตอนนี้เป็นต้นไปอาตมาภาพจะได้บรรยายธรรมะในสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ จากศูนย์เผยแพร่พระพุทธศาสนาจังหวัดร้อยเอ็ด ในเช้านี้รู้สึกว่าจะเป็นเช้าวันพฤหัส ท่านที่ติดตามรับฟังรายการธรรมะก็จะมีให้ท่านฟังทุกเช้า ตั้งแต่เริ่มเปิดสถานีมา เช้าวัน อาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสศุกร์เสาร์ไปเรื่อยๆ และก็มีภาคค่ำอีก เป็นรายการธรรมะ ธรรมะนี้ ถึงแม้ จะไม่ได้ซื้อได้หา และ ไม่ได้ขายเหมือนอย่างอื่น แต่ว่าคนก็นิยมน้อย สาเหตุเพราะว่าไม่ใช่บันเทิง ไม่ได้สนุกลื่นเลงไม่ได้หัวเราะร้องไห้ แต่ว่าธรรมะ ถ้าเป็นธรรมะจริงๆก็จะแฝงไปด้วย เพียบพร้อมไปด้วยคุณประโยชน์อันเป็นชีวิตประจำวันของพวกเราทั้งหลาย ซึ่งสามารถใช้เป็นข้อวัดปฏิบัติ สำหรับที่จะนำตนและครอบครัวประเทศชาติบ้านเมือง เข้าไปสู่ ความเจริญ ความงอกงามไพบูลย์ก้าวหน้าได้ ในเช้านี้ก็จะนำธรรมะ เกี่ยวกับ เรื่องมีข้อความว่าสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าแสดงมากที่สุด แล้วในพระไตรปิฎกทั้งหลายนั้นก็มีสติปัฏฐานซึ่งเป็น หัวข้อใหญ่ ในบทสวดทั้งหลายที่พระท่านสวดนั้นสติปัฏฐานบทเดียวเนี่ย เท่ากับบทสวด ยี่สิบสามสิบบท มีมากถึงเกือบสี่สิบหน้า จึงเห็นว่าสติตัวเดียวเนี่ยสติปัฏฐานสองสามคำเนี่ย มีความหมายมาก จนในที่สุดต้องแยกแยะออกเป็นบทเป็นหมู่เป็นคณะ ออกไปได้ไกล จึงเห็นว่าไม่ใช่เรื่องที่พวกเราทั้งหลายจะ ไม่พึงรู้ ต้องพึงรู้พึงทราบ แล้วพึงตั้งใจปฏิบัติตามหลักของสติ ถึงจะเป็นประโยชน์ ดังนั้นในสติปัฏฐานสี่ก็มีข้อความข้อแรกว่า กายานุปัสสนา กายานุปัสสนานี่ซึ่งแปลว่า จึงแปลว่าสติกำหนดพิจารณากายให้เป็นอารมณ์ กายนี้สักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เรียกว่ากายานุปัสสนา อันนี้คือใช้สติ มาพิจารณาดูกาย ก็เราเห็นเห็นกันรู้ๆกันอยู่ว่า กายเรากายเขา ร่างกายของคน แล้วกายของสัตว์ ซึ่งมีความแตกต่างกัน เอาละถ้าจะไปพูดถึงกายอื่นก็จะยืดยาวไป พูดเฉพาะกายเรานี่แหละ กายของคนเรียกว่ายาววาหนาศอก เรียกว่ากายมนุษย์ กายมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันนี้ก็ไม่ต้องบรรยาย เพราะเรารู้อยู่แล้ว ว่ามีอะไรบ้าง หรือบางคนก็รู้อยู่แต่ว่า มันกำหนดไม่ได้ แต่ส่วนมากก็รู้ว่ากายของคนข้างนอกนี่ ก็มีผม มีตาสองลูก มีหูสองข้าง ใบหูสองใบ จมูกหนึ่งอันแต่สองรู ปาก หนึ่งหนึ่งอันแต่ว่าสองริมฝีปาก นี่คือกายละ ก็มีมือมีเท้า มีแขน มีขา นิ้วมือ นิ้วเท้า มีผม มีขน มีเล็บ ที่เขาเรียกว่ากาย มีหนัง มีกระดูก เรียกว่ากาย ถ้าเป็นภาษาธรรมะหน่อย ก็เรียกว่า อ่า อิมัสมิงกายเกเกสาโลมานาขาทันตาตะโจตะโจน มังสังนาหลูอัตถิอัตถิมินชังวักกังหัตยังยักกนัง กิโลมากังปิหกังปปสังกันัง อันตกุนังอัตริยัง เสมหังปุโพโลหิตังเสโทเมโทอัตสุวสาเขโล สิงกานิกาลสิกา มุตตังมัตตเกมัตตลุงคันติ นี่คืออาการสามสิบสอง เป็นภาษา ถ้ากล่าวถึงเป็นคำแปลก็รู้สึกว่าจะแปลไม่จบหรอก เอาแค่สักสี่ห้าอย่างก็พอ เกสาผม ทั้งหลายโลงมาขนทั้งหลาย หน้าขาเล็บทั้งหลาย ทันตาฟันทั้งหลาย ตะโจหนัง แค่นี้ก็พอละ ถ้าจะกล่าวไปแล้ว ก็สเลด โลหิตตัง เลือด พวกนี้จะกล่าวไป ก็ยาวไป สรุปความว่า อาการสามสิบสองของคนเรียกว่าร่างกาย ท่านได้พิจารณาอย่างไร พิจารณาว่ากายนี้สักว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เป็นสักว่ากายประกอบกันเข้าโดยธาตุสี่ขันธ์ห้า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนอย่างนั้น คำว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เราก็เป็นเราเขาก็เป็นเขา สัตว์ก็เป็นสัตว์อยู่ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนอย่างนั้นให้เราได้พิจารณากายโดยถ่องแท้ กายนี้ไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเราต้องบังคับบัญชาได้ ต้องสั่งการ ให้กายนี้ทำตามได้ บางอย่างถ้าจะทำงานก็เราสั่งได้นะ อย่างก็สั่งให้ชกนี่มือก็ชกได้ สั่งให้เดินก็เดินได้ สั่งให้ร้องไห้ก็ร้องไห้ได้ สั่งให้หัวเราะก็หัวเราะได้ อันนี้มันเป็นเพียงกิริยาของกาย ไม่ใช่กาย ถ้ากายจริงๆนั้นสั่งไม่ได้ ให้ชกหรือเป็นกิริยาของกาย ให้ร้องไห้หัวเราะเป็นกิริยาของกาย ไม่ใช่กาย เพียงแต่เป็นกิริยา กิริยาเราสั่งยังไงก็ได้ แต่กายจริงๆนั้นสั่งไม่ได้ สั่งไม่ได้ ยกตัวอย่าง ให้เราพิจารณาให้เห็นเป็นถ่องแท้ สั่งไม่ให้กายมันเก็บได้ไหม ก็จะได้เป็นบางครั้งบางคราว แต่สั่งเลยตลอดไม่ได้ สั่งไม่ให้กายมันแก่ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเกิดเบื้องต้นต้องมีความแก่ท่ามกลาง ความเก็บท่ามกลาง ความแก่ที่สุด และความตายเป็นบั้นสุดท้าย ซึ่งไม่มีใครจะบังคับกายได้ ไม่ให้กายมันแก่ ไม่ให้กายมันเก็บ แล้วก็บังคับในร่างกายเรานี่ล่ะ สั่งไม่ให้ผมมันงอกได้ไหม ได้เอาสีย้อม สีนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมชาติเป็นการย้อม ย้อมไม่นานนักมันก็งอกเหมือนเดิม แล้วสั่งไม่ให้ฟันหักได้ไหม บางคนถึงวันตายไม่หัก แต่ว่ามันก็ต้องถอนมาตั้งแต่เล็ก แล้วสั่งไม่ให้ตาฝ้าตาฟางได้ไหม สั่งไม่หูอื้อได้ไหมนี่พวกนี้ หนักเข้าก็สั่งไม่ให้หนังเหี่ยวย่นได้ไหม ถ้าเป็นของเราต้องสั่งได้ เราเกิดมาตั้งแต่เล็กอายุสิบแปดปีนี่ เนื้อหนังมังสังมันเต็มงามดี สั่งให้มันอยู่อย่างนี้ตลอด อย่าให้มันเหี่ยว อย่าให้มันย่น มีใครสั่งได้ไหม สั่งไม่ได้ แม้แต่นางวิสาขาอายุแปดสิบเหมือนกับเด็กวัยรุ่นก็ได้แค่นางวิสาขา อันนี้ไม่ได้ประมาท ได้แค่องค์เดียวคนเดียว นอกนั้นไม่ได้ แต่ได้ก็ไม่ได้ไม่ได้ตลอด เมื่อถึงข่าวแก่ก็ต้องแก่ ถึงข่าวตายก็ต้องตาย เพราะนางวิสาขาไม่สามารถจะบังคับร่างกายได้ ไม่สามารถจะบังคับผมบังคับ ขนบังคับเนื้อหนังมังสังได้ แล้วสั่งไม่ให้มันหลังค่อมได้ไหม ไม่ได้ อายุแปดสิบเก้าสิบไม่ไม่ค่อมเล็กก็ค่อมน้อย สำคัญคือหนังเหี่ยว หนังเหี่ยวหนังย่น แล้วก็หน้าตา หน้าตาก็ หน้าตาก็ไม่ ไม่เต่งตึงเหมือนกับเป็นเด็ก อันนี้คือกายที่แท้ ให้เราพิจารณาว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ถ้าเราพิจารณาแล้วเราจะไม่หลงละเลงกาย เดี๋ยวนี้คนหลงกาย หลงกายเราหลงกายเขา ถ้าหลงกายเราก็หาว่าเราได้อยู่ยงคงกระพัน ในโลกนี้หรือแถวนี้ไม่มีใครเหนือกว่าเรา บางคนจึงเอาร่างกายไป รองรับกับลูกกระสุนเขา ไปรองรับกับคมมีดคมหอกคมดาบเขา เอาร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งเอาหัวไปรองรับกับขวด มันก็แตกพร้อมกันกับขวดดีไม่ดีแตกก่อนขวด เอาร่างกายไปรองรับกับมีด มีดยังไม่ได้เป็นอะไรเลย เลือดไหลแล้ว นี่เพราะเราหลง หลงกายนึกว่าเหนียว นึกว่าจะไม่เก็บ นึกว่าเลือดจะไม่ออก แท้ที่จริงแล้วเราก็บังคับมันไม่ได้ บังคับมันไม่ได้แม้กิริยาอย่างนี้เรายังบังคับไม่ได้ นี่คือหลงกายเรา หลงกายเราจนบางคนต้องทำอะไรให้กายแปลกๆทำอะไรให้กายแปลกๆเอาเครื่องมาสวมใส่ ประดับประดาโก้หรู เชิดชูสมมุติขึ้น เอานั่นมาทำเอานี่มาทำให้มันหรูหราเอออา บางคนก็เหมือนกับตู้ทองเคลื่อนที่ บางคนก็นาฬิกาเรือนหนึ่งเป็นหลายล้าน ที่จริงก็แค่นั้น ก็คือกายเรานี่ละจะเอาอะไรมาสวมมาแต่งก็กายเรานี่ละ กายของคนนี่ไม่สามารถจะตกแต่งเป็นอย่างอื่นไปได้เหมือนใจ รูปพรรณสันฐานเป็นมาอย่างไรก็เป็นมาอย่างนั้น จะแต่งให้มันไปเหมือนแต่งใจไม่ได้แต่งได้นิดหน่อย กิงอยู่ไกลจะงามเพราะขนคนจะงามเพราะแต่งไม่ใช่แต่งกายคือแต่งใจ กายนี่ถ้าคน ยกตัวอย่างว่าสวดทรงอย่างนี้เราจะแต่งให้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าขาเขก็มีบ้างก็ดัดเอา ผ่าตัดเอาก็พอได้บ้าง แต่ว่าคนเตี้ย แค่ สามฟุตนี่จะไปแต่งให้มันสูงสี่ฟุตห้าฟุตนี่ก็เอาอันใดอันหนึ่งมาสวมใส่ คนสูงหกฟุตนี่จะมาย่อลงมันเหลือสองฟุตนี่ก็ลำบาก ตัดแข้งตัดขาก็ยังไม่ได้การจะแต่งกายนี่แต่งยากแต่ก็แต่งได้ แต่งได้แต่แต่งให้อยู่ในธรรมชาติของมัน ไม่เหมือนแต่งใจถ้าแต่งใจนี่ก็แต่งแต่ว่าแต่งยากกว่าแต่งกายแต่งใจแต่แต่งได้แล้วมีผล คือเป็นดี ทำให้ดี กายของคนเราจึงมักจะตกแต่งด้วยเครื่องประดับประดาเพื่อเสริมกายให้มันสวย ถ้าแต่งมากๆเขาเรียกว่าหลงลืมกาย หลงกายตัวเอง จนในที่สุดว่าหลงเมียลืมแม่ ดังนี้เป็นต้นนี่คือหลงกาย หลงกายลืมแก่หลงเมียลืมแม่ จนบางคนไม่รู้จักแก่ทำไปแต่งไปแต่ที่จริงก็แก่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือหลงกายเรา ที่นี่ถ้าหลงกายเขา กายคนอื่น กายคนอื่นจะเป็นกายของใครก็ตามละกายของ ลูกของหลาน ของหนุ่มของสาว ของคู่รักคู่ชอบกัน ส่วนมากก็เป็นอย่างนั้น หลงเนื้อหนังมังสัง ตอนหลงนี่นึกว่ากายมันไม่แก่ นึกว่ากายมันจะอยู่อย่างนั้น บางคนพอไปแต่งงานเมียได้ลูกเดียวทิ้งเมียหนีเลย เมื่อก่อนยังไม่ได้นึกถึง หรือบางคนไปอยู่กับผัวยังไม่ถึง สามสี่ เดือนเลย คิดว่าหล่อเหลาที่สุดจะไปอยู่ด้วยจิตใจอยู่ด้วยกันไม่ได้ ทิ้งกันหนี ผัวไม่หนีก็เมียหนี อันนี้คือเราหลง หลงเฉพาะกายไม่ได้มองด้านจิตใจด้านข้างใน เห็นแต่กายรูปสวยรูปหล่อ แล้วเขาเรียกว่าโบราณท่านว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอม สวยเฉยๆหล่อเฉยๆ แต่ข้างในแล้ว ไม่สะอาด ข้างในนี่หมกเม็ด พอเขาไปรู้ไปดูไปเห็นแล้วอยู่ด้วยกันไม่ได้ อย่างนี้ก็มี เราเห็นแต่เพียงกายผิวเผิน อันนี้คือหลงกายเขา ส่วนมากก็มีอย่างนี้ในโลกของมนุษย์ผืนแผ่นดินนี้ละ ร้อยทั้งร้อย แทบจะว่าไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบก็มีหลงกายกัน ทำไมถึงตีเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ เพราะว่าบางคนในถ้าร้อยทั้งร้อยก็หมายถึงว่าคนร้อย สองร้อยคนผู้หญิงก็ร้อยผู้ชายก็ร้อยได้เป็นสองร้อย อันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนี่ก็น้อยที่เขาแต่งงานกัน ที่มันร้อยเกินก็คือแทนที่จะเป็นหญิงหนึ่งกับเป็นหญิง กับเป็นหญิงสองอย่างเงี้ย บางคนก็จะตายจากชาตินี้ได้เมียสองเมียสามนี่มันมันเกินเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว แล้วบางคนก็จะตายก็ได้ผัวสองผัวสาม ก็จะหนีจากโลกนี้ไป มันก็เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไป จึงได้คิดว่าไม่ใช่มีจะร้อยในโลกนี้ มันมีร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ได้ใช่คู่เดียว บางคนก็มีสองคู่ บางคนก็ยังมีชีวิตอยู่ เมียยังมีชีวิตอยู่ ก็ไปมีอนุภรรยาเมียน้อย มันก็เกินร้อยละดิ ฉะนั้นจึงเห็นว่าร้อยทั้งร้อย เพราะการชอบกาย เพราะการเห็นกาย เพราะการรักในกาย จึงได้แต่งงานกันเป็นผัวเป็นเมียเต็มโลกเราอยู่ แต่ว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากายนั้นไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา คือเราก็หวงแหน เราก็รัก แล้วเราก็ ชอบ แต่ว่านานๆเข้ากายเนี่ยมันก็ค่อยเป็นไป เป็นไป เป็นไป ไปตามเรื่องของกาย ตามความเป็นจริง ตามสภาวะ ค่อยเสื่อมไปทีละเล็กละน้อย แทนที่จะอยู่คงที่เหมือนอายุ สิบแปด สิบเก้า ปี ยี่สิบ ปีในคราวแต่งงาน แค่สามสิบกว่านี่ก็ไปแล้ว ยี่สิบกว่าก็ไปแล้ว เปลี่ยนไปเรื่อยๆ บางคนพอถึง สี่สิบ ห้าสิบ นี่ก็ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้ว ผัวก็อยากทิ้งเมีย เมียก็อยากทิ้งผัว ถึงไปทิ้งก็ไม่อยากอยู่ด้วยกัน อยู่คนละ คนละฝักละฝ่าย เพราะมันเห็นกายกันแล้วเริ่มแล้วแต่ยังไม่รู้จักธรรมะอยู่ บางคนก็ยังหวงจนถึงวันตายแปดสิบเก้าสิบก็ยังฆ่ากันเพราะเรื่องนี้อยู่ เพราะว่ายังยึดมั่นถือมั่นในกายอยู่ อันนี้พระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราพิจารณา ว่า กายนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเพียงแต่ว่าประกอบมันเข้าในธาตุสี่ขันธ์ห้าเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานข้อที่หนึ่ง แล้วก็สติปัฏฐานข้อที่สอง มีความหมายว่าเวทนานุปัสสนา สติกำหนดพิจารณาเวทนาคือสุขทุกข์ และไม่สุขไม่ทุกข์เป็นอารมณ์ว่า เวทนานี้สักว่าเวทนา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเรียกว่าเวทนานุปัสสนา เวทนานี้ท่านแปลว่าเสวยสุขเสวยทุกข์เวทนานี่เป็นคำกลาง ถ้าอยากจะให้สุขก็เอาสุขมาใส่ก็เป็นสุขเวทนา ถ้าอยากเกิดทุกข์ก็เอาทุกข์มาใส่ก็เป็นทุกขเวทนา เวทนากลางๆนี่อทุกขมสุขมเวทนามีทั้งไม่สุขไม่ทุกข์ ปะปนกันอยู่ เวทนานี่เป็นที่รับรู้เสวย เสวยสิ่งที่เราทำมา จนมีคนพูดว่า บางทีเห็นคน ถูกเขาฆ่าเขาตี คือคนนั้นเป็นคนก้าวร้าวทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน ใครก็กลัวใครก็กลัวแต่บังเอิญไปถึกมือดีตีเขา บางคนจึงพูดคำว่าสมเพศเวทนาน่าเวทนามาก บางคนก็คนดีๆไปถูกเขาตีโดยไม่ได้ทำอะไรนี่ก็น่าเวทนามากคนซื่อๆ ไม่เคยไปทำผิดทำร้ายต่อใครทำไมมาล้างผลาญชีวิต อันนี้ก็มีเรียกว่าเวทนา เอาละสุขเวทนา สุขกับทุกข์นี่มันเกิดมากี่อะไร เกิดมาจากไหน สุขกับทุกข์เนี่ยมันมีที่มาสองแห่ง สุขกาย ทุกข์กาย แล้วก็สุขใจทุกข์ใจ มันมีที่มาสองแห่ง ประการแรกคือสุขกาย สุขกายนี้กายไม่ได้เป็นโรคเป็นภัย ไม่ได้มีสิ่งใดมาเบียดบัง ร่างกายสมบูรณ์สมประกอบไม่อดไม่หิวไม่ง่วง ไม่เสพยาเสพติดร่างกายสมบูรณ์ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าสุขกาย เราเรียกว่ากายยิกสุข ทีนี้ทุกข์กาย กายในเกิด บีบคั้น ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ หรือเกิดจากของแหลมมีคมทิ่มแทง อาวุธยุทโธปกรณ์ เลือดตกยางออก กายนี่ก็เป็นทุกข์ เรียกว่ากายิกทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์กายสุขกายนั้นเป็นสุขภายนอกเป็นทุกข์ภายนอก ซึ่งไม่ใช่ทุกข์ภายในแล้วแก้ได้ อย่างก็ทุกข์กายนี่ก็ทำให้กายมันดีขึ้น คืออย่าไปแสวงหาเรื่องมันจะเกิดโรค อย่าเอาโรคมาใส่กาย รักษาร่างกายให้ดี รับประทานอาหารได้ถูกสุขลักษณะ พักผ่อนนอนให้ดี มีเวลาพักผ่อนแก่ร่างกาย ร่างกายก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มันก็ปราศจากทุกข์ ร่างกายก็เป็นสุข อันนี้คือหาได้ง่าย ทีนี้ สุขใจ แล้วก็ทุกข์ใจ คำว่าทุกข์ใจนั้น ใจถูกบีบคั้นข่มเหงกดขี่รังแก ใจก็เป็นทุกข์ ทรมานใจอยู่ไม่ได้ โบราณท่านว่าคับที่อยู่ได้แต่คับใจอยู่ยาก จึงเห็นว่าถ้าใจถูกบีบคั้นถูกบังคับกดขี่แล้ว มักจะพากายไป ไปอยู่ที่อื่น ไปเที่ยวที่อื่น ไปหากินที่อื่น ไปประกอบอาชีพที่อื่น ไปทำงานที่อื่น เพราะที่นี่อยู่ไม่ได้ เพราะใจถูกบังคับก็ต้องพากายไป อันนี้คือทุกข์ ทุกข์ใจ ใจนั้นจะทุกข์นั้นมีหลายอย่าง ส่วนมากก็มาจากกิเลส มาจากกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง ความอิจฉาริษยา ความแกร่งดีแกร่งเด่น ความใส่ร้ายป้ายสี อันนี้เป็นเหตุในทุกข์ ทุกข์มันเกิดขึ้นกับใจ คนที่ถูกใส่ร้ายป้ายสีโดยเราไม่ได้ทำเนี่ยมันก็ถูก ทุกข์ใจ คนที่ถูกกดขี่ข่มเหง เราสู้ไม่ได้ อำนาจเงินก็สู้ไม่ได้ อำนาจการเมืองก็สู้ไม่ได้ แม้แต่อำนาจกำลังก็สู้ไม่ได้ ก็เกิดความทุกข์ใจ อยู่ไม่ได้ อำนาจบริวารก็สู้ไม่ได้ ก็อยู่ไม่ได้ ก็เกิดความทุกข์ใจ ทุกข์มันเกิดอย่างนี้ แล้วถ้าทุกข์เกิดอย่างนี้ สุขมันจะมีไหมไม่มี ต้องกำจัดทุกข์ออกไปให้หมด ถ้าทุกข์ไม่มีแล้วสุขก็จะมีขึ้นเอง ทุกข์กายไม่มีก็จะมีสุขใจเอง ถ้ายังทุกข์ใจไม่มีสุขใจก็จะมีเอง ถ้ายังมีทุกข์ใจอยู่สุขก็จะมาไม่ได้ เหมือนกับอากาศ ถ้าอากาศยังร้อนอยู่ มันก็จะเย็นไม่ได้ ถ้าตะวันยังไม่ตก อากาศร้อนความเย็นจะมาไม่ได้ ข้อนี้ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าความทุกข์ความร้อนมีอยู่ความเย็นจะมาไม่ได้ ต้องกำจัดความร้อนออกไป ความร้อนที่มันเกิดจากความทุกข์อะไรที่มาบังคับใจอยู่ กำจัดออกไปหาช่องทางให้ความทุกข์ความร้อนออกไปก็จะเกิดความสุข เรียกว่าเกตสิกสุขคือสุขทางใจ ซึ่งเป็นสุขที่พวกเราปรารถนา ฉะนั้นการเจริญ วิปัสสนากรรมฐานแม้แต่การเจริญสติปัฏฐานในข้อที่ว่าเวทนานุปัสสนา สติกำหนดพิจารณาเวทนา สักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาให้เรารู้ว่า ความทุกข์ความสุขมันเป็นเวทนา แล้วก็ ความสุขความทุกข์เป็นเวทนา ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเป็นสิ่งที่เราจะไปบังคับไม่ได้ บังคับไม่มันเกิดมันไม่ได้ มันไม่เกิดจากเราก็เกิดจากเขาไม่เกิดจากเขาจากเราก็เกิดจากธรรมชาติ มันย่อมมีอยู่ อย่างที่เรารู้จักทั่วโลก คนไม่ได้ทำแต่ธรรมชาติทำมา ธรรมชาติเกิดมีมาเป็นฝนตกหนักลมพัดบ้านเมืองพังทลายพายุเฮอริเคนอเมริกา เข้าสองรอบนี้แต่ละรอบเนี่ยคนตาย รอบแรกคนตายเป็นหลายหมื่น รอบที่สองนี่ก็ตายหลายร้อยหลายพัน เข้าถึงเมืองกินไต้หวัน เมืองไทยเราก็ไม่ใช่เล่นภาคเหนือน้ำท่วมสองครั้งสามครั้งอันนี้คือธรรมชาติ คนไม่ได้ทำแต่ว่าธรรมชาติมันทำสาเหตุก็มาจากคนนั่นแหละ แต่ว่าคนทำมันไม่ได้เกิดธรรมชาติในกระทันหัน มันมาเกิดที่หลัง มาเกิดที่หลังอย่างต้นไม้ไม่มีพอฝนตกน้ำก็ไหลซะมาท่วมบ้านคน ไม่มีต้นไม้ดูด ต้นไม้ไม่มีพอเกิดลมมามันไม่มีอะไรกำบังมันก็พัดบ้านคนพังเป็นแถวๆมันก็เกิดมาด้วยกันก็เกิดความทุกข์ เราก็ถือว่า ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขามันเกิดมาตามธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติเราก็ต้องเจออย่างนี้ ให้พิจารณาอย่างนี้เรียกว่าสติปัฏฐาน เราถึงจะไม่เป็นทุกข์